สินค้าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องเปลี่ยนครับจากบริษัทแปรงสีฟันครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เปลี่ยนแปลงครับสินค้าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ แปรงเด็กมีครับปลาโลมาครับหมีแพนด้าครับหมาน้อยช้างน้อยครับแบบตั้งได้แบบแขวนได้ครับ ในห้างขายห้าสิบเก้า หกสิบเก้านะครับวันนี้ขายสิบบาทครับ รับสมัครตัวแทนจำหน่ายครับ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายครับทักเข้ามาได้นะครับจากบริษัทแปรงสีฟันฟินิกส์ครับสินค้าขายง่ายขายดีขายเร็วขายไวกำไรงามครับ ไว้ดูไว้ชมนะครับ สิบบาทครับ แปรงสิบบาทครับสบู่สิบบาทครับสบู่มะขามสบู่มะละกอสบู่ส้มสบู่มังคุด สบู่น้ำนมข้าวครับ สิบบาทครับ แปรงเด็กแปรงผู้ใหญ่สิบบาทครับแข็งๆมีนุ่มๆมีครับ จัดโปรให้เปลี่ยนแปลงครับสินค้าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องเปลี่ยนครับสิบบาทครับ แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับสบู่มะขามสบู่มะละกอสบู่ขมิ้นครับ ส้มนะครับมังคุดนะครับน้ำนมข้าวครับสิบบาทครับ แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ ของเด็กของผู้ใหญ่คนจัดฟันก็มีครับ สินค้าจัดรายการวันเดียวราคาเดียวครับ แปรงสิบบาทสบู่สิบบาทครับ จัดโปรนาทีทองครับมาขายวันเดียวครับที่ตลาดนัดคลองถมครับ ไม่ได้มาประจำนะครับของเด็กมีตัวการ์ตูนครับปลาโลมาครับ หมีแพนด้าครับหมาน้อยช้างน้อยครับแบบตั้งได้แบบแขวนได้ครับ สินค้ามาออกร้านออกบูธจัดโปรโมชั่นครับวันเดียวราคาเดียวครับรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเอาไปขายได้ครับสินค้าจำเป็นต้องใช้ครับจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่มีใครไม่ใช้แปรงไม่เปลี่ยนแปลงครับ มันบานแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับในห้างขายห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าวันนี้เราเอาแปรงสิบบาทมาให้เปลี่ยนจากบริษัท แปรงสีฟันฟินิกส์ครับ จัดโปรให้เปลี่ยนแปลงครับสิบบาทครับของเด็กของผู้ใหญ่สิบบาทครับ